รวมพลังสร้างถนนปลอดภัย ตอนเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเดินทาง
พี่เซฟตี้ครับทำไมอุบัติเหตุรถชนถึงเกิดขึ้นบ่อยจังเลยครับ
นั่นสิคะ อยู่ที่ไหนก็มีแต่ข่าวอุบัติเหตุรถชน
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ถ้าเราใช้รถใช้ถนนด้วยความประมาทขาดความระมัดระวัง
ใช่แล้วล่ะครับเราทุกคนสามารถป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นได้โดยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเอาละไหนบ้านใครมีรถยนต์ส่วนตัวบ้าง
บ้านของฟ้าใสค่ะ
รู้ไหมครับการนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่ให้ปลอดภัยต้องทำยังไง
ฟ้าใสไม่รู้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งตรงเบาะหลังเฉยๆ
การนั่งรถให้ปลอดภัยมี4ข้อง่ายๆดังนี้ครับ 1. ขณะอยู่ในรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง 2. ระหว่างเดินทางห้ามยื่นร่างกายออกไปนอกตัวรถ 3. เมื่อถึงที่หมายแล้วต้องรอรถจอดให้สนิทซะก่อนแล้วค่อยเปิดประตูก้าวลงจากรถและ 4. ถ้าลงรถด้านขวาจะต้องระมัดระวังมองดูก่อนว่ามีรถวิ่งผ่านมาไหมหากไม่มีค่อยเปิดประตูลงไปนะครับคราวหน้าถ้าฟ้าใสต้องนั่งรถไปกับที่บ้านอีกอย่าลืม4ข้อนี้นะครับแล้วฮาเล่เดินทางมาโรงเรียนยังไงครับ <laughs> พ่อผมเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คอยรับส่งที่โรงเรียนทุกวันครับ สำหรับคนใช้รถจักรยานยนต์หมวกกันน็อกเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ต้องสวมใส่ตลอดเวลานะครับเพราะจะช่วยป้องกันศีรษะและสมองของเราจากการกระแทกหากเกิดอุบัติเหตุนอกจากนี้จะต้องนั่งคร่อมอานและห้ามซ้อนท้ายมากกว่า1คนด้วยนะครับ <laughs> ต่อไปเนี่ยผมจะคอยเตือนคุณพ่อให้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ใช้รถเลยล่ะครับ ดีมากครับฮาเล่แล้วรอบรู้นะครับ
บ้านผมอยู่ใกล้กับโรงเรียนเลยเดินมาเองครับ
การเดินมาโรงเรียนด้วยตัวเองให้ปลอดภัยก็มีวิธีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราเดินบนทางเท้าหรือฟุตบาทควรเดินชิดด้านในสุดถ้าเดินมากันหลายคนควรเดินแถวเรียงหนึ่งและห้ามเล่นกันนะครับเพราะอาจจะถูกรถเฉี่ยวชนได้
แล้วถ้าเราจำเป็นต้องข้ามถนนล่ะคะ
ก็ต้องใช้สะพานลอยทุกครั้งยังไงเล่า แต่ถ้าไม่มีสะพานลอย เราก็ควรข้ามถนนตรงทางม้าลายจะดีกว่า และก่อนข้ามทุกครั้งให้มองขวามองซ้าย จนแน่ใจว่าไม่มีรถวิ่งมาแล้วค่อยข้ามถนนนะ
อ้าวแล้วถ้าไม่มีทั้งสะพานลอยและทางม้าลายจะทำยังไงดีล่ะครับ
ก็ให้เดินไปตรงที่ที่มีคนข้ามถนนกันเยอะๆ แล้วเดินตามไปพร้อมๆกับพวกเขายังไงล่ะ
และที่สำคัญห้ามใช้โทรศัพท์มือถือหรือวิ่งเล่นกันในขณะที่กำลังข้ามถนนอยู่นะครับ สำหรับการเดินทางในแต่ละวันน้องๆคนไหนเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวรถจักรยานยนต์และเดินมาโรงเรียนด้วยตัวเองต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากอุบัติเหตุได้ทุกเวลาแต่เราทุกคนสามารถร่วมมือป้องกันได้เริ่มต้นง่ายๆที่ตัวเราเองนะครับเอาล่ะถึงเวลาที่จะพาทุกคนดูวิธีการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอย่างปลอดภัยกันแล้วล่ะครับ
พวกเราไปกันเล
พวกเราไปกันเลย
ย
รวมพลังสร้างถนนปลอดภัย หนูเริ่มทุกคนร่วม